ซึ่งในโบสถ์เนี่ยก็จะมีล็อกเกอร์ ซึ่งเขาเก็บทั้งตัวของเงินและพาสปอร์ตมากมายนะครับ ตรงนี้ผมเห็นหนังสายลับหลายๆเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 007 หรือจอห์นวิกเองเนี่ยเขาจะเก็บพวกอาวุธหรือเอกสารสำคัญไว้ในล็อกเกอร์ในโบสถ์ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโบสถ์หากใครมีข้อมูลเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าของพวกนี้สามารถไปอยู่ในโบสถ์ได้อย่างไร หลังจากที่พระเอกทำธุระได้สำเร็จ เขาก็นั่งแท็กซี่เพื่อไปยังเป้าหมายถัดไปของเขา และในเวลาเดียวกันนี่เอง นูเรียผู้ซึ่งกำลังซื้อดอกไม้จากหน้าโบสถ์ได้เสร็จ ก็เห็นสามีของเธอเนี่ยนั่งรถผ่านไปหน้าดื้อๆ จังหวะนี้นะครับเหมือนกับละครหลังข่าวเป๊ะไม่มีผิด เธอพยายามโทรหาพระเอก แต่ก็ดันเข้า voicemail ซะงั้น เมื่อกลับมาถึงบ้านนะครับ ตัวของนิวเรียไม่สามารถที่จะอดกลั้นความรู้สึกไหว เขาทำแบบนั้นได้ยังไงทำไมเขาถึงต้องโกหกฉันด้วย ตอนนี้ทางครอบครัวของนางเอกเนี่ยก็ดูจะสุดจะทนกับพระเอกนะครับ แต่ละคนกล่าวหาพระเอกต่างๆนานา ไอ้คนโกหก ไอ้คนนอกใจ